ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ ทางมาจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายนะครับ บรรยากาศ ดีครับ อากาศเย็นๆพักรถแป๊บหนึ่งพักรถพักคนครับ มานอนคืนเดียวนะครับ วันนี้กลับละ วันเสาร์ครับ พาไปชม จะพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับ อากาศคนก็ มีน้ำให้เด็กๆได้เล่นครับตอนนั้น ที่พักรถระหว่างทางครับ อุทยานแม่ตะไคร้ ลองไปดูกันต่อนะครับ มีอะไรบ้าง ที่ขับรถมาเพลียๆก็พักก่อนพักกินข้าวพักกินน้ำอะไรกันนะครับ ตามภาษา มีจุดกางเต็นท์นะครับ มีร้านอาหารให้ อากาศเย็นสบายอยู่ครับโหต้นไม้ต้นนี้ กี่คนโอบไปนู่นเนี่ย ดู โอ้ ประมาณ 3 4 5 คนโอบมั้งเนี่ย มีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำ เครื่องดื่มเย็นๆนะ เดี๋ยวกินอะไร เดี๋ยวรอติดตามนะครับ แม่น้ำตรงนี้นะครับ อากาศมันเย็นดีลุงเด่นก็ สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูครับ ชิมก๋วยเตี๋ยวหมู เห็นเขาสั่งกินกันเยอะอยู่นะ นี่ครับ ชิมน้ำซุปมาหน่อย กลมกล่อมก็ได้ เท่าไหร่ครับ ถ้าว่ากินข้าวกินอะไร มันง่วง มันจะทำให้เราง่วงเวลาขับรถ คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสมัยเมื่อก่อนอ่ะ คนเมืองมาขาย เข้มข้นดีครับ ครับ ชิมดูนะครับ บรรยากาศดีๆ ขับรถไกลๆกินข้าวเหนียวเข้าไปนี่ หรือว่ากินข้าวนี่มันจะ ง่วงครับ คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวโบราณสมัยก่อนอะไรเนี่ย
พูดเล่นแล้วว่า
ชิมเลยชิมนั่งไหนกินแล้วเย็นตาโฟอ่ะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟก็น่ากินนะ เย็นตาโฟไม่รู้กี่บาทนะ เย็นตาโฟน่ากินครับ น้ำซุปก็เข้มข้นดี ครับนะ กินเลย
สองถ้วย70
เอาคิดใจแล้วกะ
จ่ายแล้วครับ
เอา อร่อยครับ
ไปเลยถอดชุดออกอันพูดเลย
ไม่ได้ถ้วยละจักบาทต่อ ฮะไม่ได้ถ้วยจักบาท
ใส่กางเกงในกับพ่อได้อลูกเด้อ
กินใส่สุดจังสี่ลงเลย
ชิ้นกันเล่นบ่
มันจะไปเปลี่ยนเอา แต่ใส่ขาสั้นคุณ
ชิ้นกันเล่นนะ
ฮะ ใส่แขนยาวบ่ได้ลูกต้องใส่แต่กางเกงใน
ดูข้างบนมีป่านะป่าเยอะเลยเนาะ
ที่จริงน่ะเสื้ออุลตร้าแมนหนูสิใส่นอนน่ะเสื้อมาใส่มันจะบ่ได้ตากแดด
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนชุดเทิงรถค่ะ
เปลี่ยนส่งไปก่อน มันบ่เลิกเตะเด่นน้ำ
เฮ้ย
เอ้าเด็กน้อยก็บ่มากินบ่นี่นะไป
ใช่กับมันแน่นะ ครับ หลังจากกินข้าวกันเสร็จก็ มันมีอาหารปลาจำหน่ายนะครับถุงละ10 บาท สามารถให้อาหารปลาได้ครับ มันออกมาจากไหนไม่รู้น้ำตกมาโอ้โห นี่ครับ ไม่รู้เป็นปลาธรรมชาติหรือปลาเลี้ยงนะ ลองดูครับอู้ ปลาอะไรนี่ ปลากระทิงครับ น้ำใสมากเลยนี่ปลากระทิงตัวโอ้ผมเพิ่งเคยเห็นตอนมันอยู่ในน้ำ ขึ้นมากินไหมขึ้นมากินไหม โอ้ปลากระทิง ปลาตะเพียนโอ้เยอะเลยครับ ปลานิลโอ้บิ๊กอุยก็มีโอ้น้ำใสจริงๆเลย ครับ ครับ บรรยากาศ ดีดีครับ บรรยากาศ ไปอยู่ที่ไหนก็ร้อนก็มาอยู่ใกล้ๆน้ำนี่มันจะเย็นหน่อยนี่ครับ บรรยากาศดี ครับ เมื่อกี้เจอปลากระทิง นี่ครับปลานิลนี่ ปลาดุกก็มี มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ฝั่ง โหเยอะเลยครับ นี่ครับ ใคร มาจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายนะครับถ้าได้ผ่านมาก็ลองแวะเที่ยวดูครับแวะกินข้าวแวะพักรถแวะพักคน ก็โอเคนะครับเดี๋ยวให้อาหารปลาต่อ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ